สวยมาก
โอ้โหสุดยอดย่าที่มากี่วันแล้วนี่
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชีกกอก
สองวันแล้ว
สองวันวันนี้แล้ว
นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปาน
โอ้ยเดี๋ยวมาเอาแรงตาชาญบ่ไว้ไปดำนานี่
วันนี้มาดูย่าชีนะครับผม ลกกล้าลกกล้านะครับ
หนู
แล้วก็คู่หูสู้ต้าก็มาเกะกะละลาน
ตรงนี้แหละ
<laughs> มาเป็นภาระ
<laughs> มาเป็นภาระให้กับคุณย่าแล้วก็คุณยายนะครับ
มาเป็นเกะกะละร้าน
<laughs>
เอ้าไม่ไม่รู้หน้าที่ผมเสร็จแล้วตอนเนี้ย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ต่อไปหน้าที่ผมใช่ไหม
ใช่
อ้าวสวยแล้ว
<laughs> แล้วเอาอะไรขนหญ้า
หาบหาบ
มันมีอันไม้ไหมไม้นู่นไป
ต้องเอาไม้ใส่ดิ
เฮ้ยมัน
หาตาซาน
มันต้องหา มันต้องหาไม้มาหาบ
หาไม้มาหา
ใช่ไหม
ไม้ไผ่
ก้า
เดี๋ยวไปหาไม้ก่อน
หิ้วเอาก็ได้
ช่วยนะคะ
หิ้วข้างละสี่มัด
หิ้วไป ข้างละสองก็พอ
เนอะ
เดี๋ยว
ข้างละสี่
ทำไมกองเชียร์เชียร์ไม่เท่ากัน
กล้ามแขนเป็นมัดมัด
สอง
ต้องใช้สูตรไหนนี่
ข้างละสี่ครับ
ข้างละสี่
นี่นะคะ แอตตากับแอดวีอาร์ก็
ไม่ไม่หาบตั้งแต่นี่เลยเหรอครับ นี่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 
ไม่ไม่
เอา
เอาก็หิ้วหิ้วหิ้ว
ไม่ได้
โอ
มามาแม่จัดการให้มา
้ หิ้วเอาหิ้วเอา
นี่มันต้องดูตัวอย่างดูตัวอย่างนะจะขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตถือให้ครับ
แม่สอน เอาพี่นา
นี่
ฮะ
อ่ามาชมสาธิตสาธิต
โอ้ยตกน้ำนี่ เอฟ ซี หัวเราะได้นี่
มา
ก็เอาแบบนี้นี่ค่ะ
อ่าพี่โซ่
หนึ่งสองสาม
นี่
อ๋อ
สี่โอ้หนักนะ หนักนะสี่
ก็เฮ็ดแบบ
เอาเอาไปสองเอาไปสองอันไม่ต้องเอาไปสาม
ผมนึกว่า
หนึ่งสอง
หรอกมันไม่อันนี้เอาสองเอา
แล้วก็จับเข้าไป
โอ้โอ้หนัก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 จริงๆหนักจริงๆหนักจริงๆสามกับสี่
อ๋อ อ๋อ
อ่าทีนี้เราต้องคำนวณระยะทาง
ผม ผมนึกว่าต้องแหวกแล้วก็เอาใส่ตรงแขนตรงนี้
ไม่ใช่ โอ้ย ตายแล้ว
ต้องคำนวณระยะทางด้วยจากตรงนี้ไปตรงโน้นน่ะไหวไหม
ใช่ว่าไหวไหม
เอาสองเอาไปทีละสี่มัด
เออ ไหวหรือเปล่า
ไหวไหวไหว เหมือนหยามกันยังไงไม่รู้
มา แม่เป็นคนถือกล้อง ถ้าไม่ไหวนี่เหมือน
เอาเอาฝากฝาก
มาครับ
หยาม
กล้องไว้
มามา
ไปดำค่ะนู่น
จ้านะคะ
อ่ะลอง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 
เอาไปทุ่งนา
ต้องขอยกย่องนะคะสองหนุ่มนี้นะคะ
เอาไปทุ่งตรงโน้น ระยะระยะทางน่าจะประมาณห้าสิบเมตรจ้า
แล้วก็ทำอย่างนี้
จ้ะ ต้องขอยกย่องสองหนุ่มนี้มีความน้ำใจนะคะมีน้ำใจมากเลยนะคะ
เอาลองลองทีนี้
นี่นะคะ
อึ๊บ
เฮ้อเฮ้อถ้าอุ้มก็
อึ๊บ อึ๊บ
อย่าให้สโลนะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม เออได้ได้ไปเลย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ไปเอาไปนี่มันจะขาดมือนะเอาไปเยอะนะเอาไปทีละสองมัด
โอ้ย ใส่
มัน
เอา ใส่กางเกงยีนลงดำนา
มันจะขาดไหมไม่ขาด
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาด
เอานี่
อีหลี
กำ
ไม่ไม่จับตรงนั้นนะ
เอา ไปทางใดล่ะบัดนี้
เอานี่กำอีก
ป้า
ได้บ่นิ้วโป้ง
เอาข้างละสี่เลยนะคะ ไกลนะลูก
ได้ไหมฮึบ
ได้ โอ้โ
ได้
ได้เย้นะคะลี
ห
ได้ได้อยู่ได้อยู่
อานะคะ
คือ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 มากมากๆคือมากมากๆ
จะรอดไหมเนี่ย
จะเริ่มไหมคะ
จะรอดไหมเนี่ย
ลีอายกสูงสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหลบก่อนคือคือคือ
โทษครับโทษครับ
คือคือคือนะคะ
ไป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 
แบ่งหน้าที่กันโอเคเราโอเค
ลีอานะคะ ได้
ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วล่ะ
ถ้าคนถือกล้องตกคันนานี่น่าหัวเราะนะนี่
ไม่เป็นภาระแล้ว เป็นประโยชน์แล้วเป็นประโยชน์แล้ว
ทีนี้ต้องกดกดเอกดไลค์ให้
ครับผม
เอาเขาไม่รอกล้องเลยนะเขาไปเลย
มันหนักกันเด้ ใครจะรอคุณล่ะ
คู่หูนะคะ คู่หูลีอานะคะ ตอนนี้ ขนมัดก้านะคะ ไปส่งเนาะ โอ้โอ้โอ้ ยายต้อมก็อยู่นี่เหรอ
ยายมาอยู่นี่
โอ้ยายมาดำนานะคะวันนี้ยายต้อมมาดำนา
โอ้ มีหน้าล่ะไม่เห็น
นี่ค่ะส่งถึงที่แล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
หนูขออยู่แผนกถอนได้ไหมอ่ะแผนกดำหนูว่าต้องต้องลอยองลงเองเลงแน่เลย
หรือเราจะลองลองลองไปดำดู
โอ้ คิดว่าไปไหนมาดำนานี่เอง มาดำนานะยายมาดำนา โอ้ยายเก่งจัง โอ้สุดยอด
โอ้ยเอ็นมีเป็นมีได้กระหยัง
โอ้ยตาย
มีได้กระหยังฮันเด้
หนูขออยู่แผนกถอนได้ไหมแผนกดำหนูทำบ่เป็น
ส่งถึงที่แล้วเหรอครับ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ
เอาจุ่มไว้ตรงน้ำด้วย
โอเค
ถูกถูกไหม
ครับใช่เลยครับจุ่มอย่างนี้เลย
ครับ
อ้าวถ่ายต่อได้ห้านาทีแล้ว
อ๋อ นี่กล้องยาก มา
ตรงนี้
มาเลยมาเลยมาลงชมด้วยกัน
ตอนนี้แผนกขนส่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขนส่งกล้านะครับ
โคนด้วยกันเลย
ปิงบ่
ไม่มี ปิงที่ไหน
แมนบ่
ไม่ได้ดำตั้งแต่เช้า
ไม่มี ต้องลองลงมาก่อน
ดำตั้งแต่เช้าไม่เห็นปิงสักตัว
นี่นะถ่ายคลิปเสร็จหรือยัง
ทำไมอ่ะ
จะกลับแล้วบ่
ค่อยค่อยขออยู่แผนกถอนได้ไหม
ได้กี่นาทีแล้ว
แผนกดำยังไงค่อยก็
ได้กี่นาทีแล้ว
ฮะ
ได้กี่นาทีแล้ว
เออเหลืออีกหนึ่งนาที
โอเค
ขอไปอยู่แผนกถอนนะ
นิ่มบ่ขี้ดินยาย
นิ่มอยู่นะเฮ้ย
โอ้คุณยาย ดำเร็วมาก
เร็วละ
โอ้ยเปลี่ยนบ่เนาะปีนี้
ต้องเอาใส่ที่ละจักกอครับ สามบ่
สองสาม
ข้าวเพอในยายก็ขอมาลูกข้าวเหรอ
สองสามกอ
เตี้ย
เตี้ยเราบอก
เตี้ย
โอ้ถ้าค่อยดำเขียวขจีเทเด้อถามดูแม่ต้อมก็ได้
ไม่ดำถี่เด้อดำธรรมดา
เนาะแม่ต้อมเนาะ ดำห่างไปหลาย
อ๋อ แบบนี้คือดำธรรมดาเหรอครับ
ธรรมดา ไม่เอาถี่มาก
ถ้าถี่ไปมัน มันก็จะโต
มันก็
มันก็จะแย่งกันโตใช่ไหมครับ
นาค่อยนะคืบหนึ่ง
ใช่
มาแม่ไปอยู่แผนกถอนเถอะ เอาว่าจะลงไปดำมัดหนึ่งเอาคลิปออก
ไม่น่ารอดใช่ไหม
ดำบ่
<laughs>
ค่อยบ่ดำข่อยดำบ่เป็น
ลงมาได้
ข่อยย่านมันลอยองลงองเลง เอาถือกล้องให้หน่อย
ก็ปักลง
ทำนาลอย ทำนาลอย
องลงแรงนะปากลงลึก เดี๋ยวเอาคลิปดำก่อน
ยังไงหนูก็ปักไม่เป็น
โอ้ยไม่มีแต่ยางเนาะ
ยังไงยังไงหนูก็ปักไม่เป็น
นี่นะครับ บรรยากาศ ทุ่งนาตาชาญนะครับผม อันนี้คือแปลงที่
ผู้เบาเสื้อแดง
ดำเสร็จแล้ว
โอ้ภูเขานี้
นะครับ ดำเสร็จแล้ว ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็กำลัง ถอนกล้าอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนก ดำนะครับ เห็นคุณยายบอกว่า ต้อง ต้องดำแบบ ไม่ต้องถี่มากนะครับ
แผนกช่างภาพก็พอแล้ว หนูก็ว่าอยู่เดี๋ยวไปเป็นภาระเพิ่น สวัสดีค่ะช่วยถอนกล้าก็พออย่างลำโพง
สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องย่าอชิก็ขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ใช่แมงไอ้นี่ไอ้นี่ไหม